พ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคนค่ะมื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วจ้ากับ <laughs> มาดามเมียฝรั่งอีสานกับสามีเดนมาร์กนะคะเนาะ มื้อนี้อาจจะ เศร้าๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ผัวยายดาวเลาบ่สบายค่ะ กำลังสิเดินทางไปเมืองไทย แต่ก็ มาเกิดอุบัติเหตุก่อนเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเลาก็ พ่อใหญ่เลาก็บ่ค่อยสบายนะคะพี่น้องจ้า พ่อใหญ่เลาบ่ค่อยสบาย คือ เมื่อวานนี่ อ่า ยายดาวอยู่บ้านกับพ่อใหญ่หมดมื้อนะคะ ก็ พากันเก็บของคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เก็บของคือเก่านะคะ ห่อของแพ็คของไปเมืองไทยนะคะพี่น้องจ้า ก็ อลหม่านกับพ่อใหญ่พอสมควรค่ะ เราก็ทำหน้าที่เลายายดาวก็ทำหน้าที่ยายดาวเนาะค่ะเนาะ ขณะที่ เลาลงไป เราคงสิอยากติดต่อยายดาวหลายหลายนาทีแล้วล่ะค่ะแต่ว่ายายดาวอ่าบ่ว่าง ยายดาวผัดเก็บของยายดาวคือกันเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ยายดาวกินข้าวแลงอยู่ค่ะเมื่อวานนี่พี่น้องจ้า พ่อใหญ่เลาก็ ขึ้นมาก็มาบอกยายดาวด้วยความหวังดีเนาะค่ะเนาะ บอกยายดาวด้วยความหวังดีว่าเธอ อ่าเธอมีกุญแจสำรองบ่เพิ่นว่า เธอมีกุญแจสำรองบ่อันห้องใต้ดินห้องเก็บของนั่น ว่าซั่นว่า ก่อนสิฟังต่อไปก็ ไปเบิ่งบรรยากาศดอกไม้งามๆซั่น ยายดาวก็เริ่มอ่ายายดาวก็เริ่มตกใจพี่น้องจ๋าตกใจ ว่าเกิดอิหยังขึ้นน้อว่าซั่นกับพ่อใหญ่เนาะ เออ ยายดาวรู้แล้วค่ะเพราะว่า พ่อใหญ่เลาความจำบ่ค่อยดียายดาวเริ่มรู้แล้วค่ะพี่น้องจ๊ะ เราขึ้นมาเราก็มาถามเรา เราก็ว่าเธอมีกุญแจสำรองบ่ ยายดาวเลยว่าฉันบ่รู้ยายดาวก็ตอบไปเนิบๆเนาะค่ะเนาะโดยความจริงใจค่ะ อ่า ยายดาวพยายามที่ว่าสิบ่โต้ตอบเลาแบบรุนแรงนะคะ เพราะว่า เราเป็นคนป่วยที่แบบ ต้องได้รับการดูแลรักษา อย่างดีนะคะ ยายดาวรู้แล้วยายดาวก็เลยบอกเลาว่า อ่าเธอรอสักครู่นะ ฉันจะไปหากุญแจสำรองให้เธอว่าซั่นว่า จากนั้นยายดาวก็มาหากุญแจของยายดาวแต่สมัยอ่ายายดาวเฮ็ดงานโรงพยาบาลโรงพยาบาลรุ่นเนาะค่ะเนาะอ่าซึ่งเป็นมหาวิทยา ซึ่งเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเนาะค่ะเนาะ อ่า เวลาพวกยายดาวเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ยายดาวก็ต้องใส่กุญแจตัวนี้นะคะล็อกในห้องอ่าเปลี่ยนเสื้อผ้า ยายดาวก็เลยเก็บกุญแจตัวนั้นมายายดาวก็เลยเอามาให้เลาเบิ่งเพราะว่า กุญแจตัวนี้พ่อใหญ่เป็นคนที่แบบว่าสั่งซื้อให้ยายดาวนะคะที่ว่ายายดาวสิไปเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล ยายดาวเลยเอาขึ้นมา เพื่อว่ามันสิเป็นการง่ายที่สะดวกต่อการที่ว่าคุยกับพ่อใหญ่นะคะพี่น้องจ๊ะ เราจั่งสิเข้าใจนะคะ บัดนี้ อ่า ยายดาวก็เลยเอา กุญแจจักรยานพี่น้องจ๋าเห็นบ่จักรยานยายดาวจอดอยู่หั่นเห็นบ่ อาจสิบ่บ่สุภาพในการถ่ายทำคลิปแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงค่ะเพราะว่ายายดาวสิย้ายไปเมืองไทยเร็วๆนี่อีหยังยายดาวก็ยอมหมดทุกอย่างแม้กระทั่งยอมนอนในห้องนะ แบบนอนพื้นน่ะพี่น้องจ๋า นอนพื้นนะคะ ยายดาวได้เอากุญแจเอ่อล็อกจักรยาน เอาไปพ่อใหญ่ แล้วก็เอากุญแจ เปลี่ยนเสื้อผ้าในโรงพยาบาล ให้พ่อใหญ่ ยายดาวสอนเลาหมดทุกสิ่งทุกอย่างว่าเธอต้องคล้องแบบนี้นะคล้องมาให้มันรัดเกี่ยวแล้วเธอก็ล็อก แล้วใส่รหัสยายดาวว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ก็ยอมรับฟังด้วยความยินดีนะคะพี่น้องจ๋าก็ ถือว่าเลาบ่ดื้อเนาะค่ะเนาะ อ่า ถือว่าเลาบ่ดื้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่า ถ้าเราคุยกับยายดาวแล้วมันสำเร็จนะคะ เราก็เลยบ่ดื้อ โอ้น้องแมวไปไปตะกุยเล็บนะคะพี่น้องจ๋า อืมแล้วล่ะ บัดนี้ก็ ยายดาวก็ไปซอยเลานะคะพี่น้องจ๋า ซอยเอากุญแจตัวใหม่ให้เลาไปใช้ พ่อใหญ่เราไปหายายดาวในห้องรับแขก เหงื่อเราแตก สะซ่ายยายหยังพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใด ยายดาวคิดหนักอยู่ค่ะ ยายดาวสิเอาพ่อใหญ่ไปอยู่เมืองไทยนี่โอ้ย อยู่จั่งใดน้อสนอกว่า สิไหวบ่น้อสนอกว่าพี่น้องจ้าสิไหวบ่สนอกว่า พ่อใหญ่เราคือหนักแท้สนอกว่าอ่ะ แมวยายดาวมาเช็คค่ะ ฮัลโหล อืมสงสัยสิหาหม่องนอนน่ะนอนแล้วค่ะพี่น้องจ้า นอนลงนะ เอาบัดนี้ อ่า อันนี้ชุดยายดาวตั้งแต่ยายดาวมาอยู่สวีเดนใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ ชุดแม่ขาวพี่น้อง ยายดาวมาอยู่สวีเดนปีสองพันหกยายดาวก็เอามานะคะ พอยายดาวติดวัดพี่น้องจ้ายายดาวติดวัดไปบวชไปหยังนะคะไปเฮ็ดสมาธิเนาะค่ะเนาะ ยายดาวเอามานำ บัดนี้มันได้เวลาสุดท้ายแล้วยายดาวสิเอาไป เอากลับขึ้นไปคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าชุดขาวยายดาว ที่ยายดาวมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่วัดสวีเดนเนาะค่ะเนาะจน ชีวิตยายดาวได้บรรลุเนาะค่ะเห็นว่าพี่น้องจ้า ชุดขาวยายดาวค่ะ ยายดาวเตรียมพร้อมหมดทุกอย่าง ผ้าเบี่ยงผ้าหยังยายดาวก็มีหมดค่ะพี่น้องจ้า แต่ว่ายายดาวบ่อยากลง YouTube ไปเบิ่งว่ายายดาวธรรมะธัมโมเนาะค่ะเนาะ ยายดาวไปบวชตลอดค่ะ นี่ค่ะยายดาวก็สิเอากลับขึ้นไปคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าเอากลับขึ้นไปคือเก่า แล้วก็ชุด ชุดแม่ขาวเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ สมัยยายดาวบวชอยู่เมืองไทย บัดนี้ ยายดาวมาสวีเดนยายดาวก็เอามานำค่ะพี่น้องจ้าชุดบวชยายดาว ขาดบ่ได้ค่ะ ยายดาวว่างยายดาวก็สิไปบวช บวชชีพราหมณ์สงบสุขของยายดาวค่ะพี่น้องจ้า เห็นบ่ค่ะ สุดสมัยยายดาว ไปบวชไปปฏิบัติธรรม อยู่วัด ไทยในสวีเดนเอสเลิฟเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้แหละค่ะ ยายดาวนางปฏิบัติธรรม ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง วันจันทร์ยายดาวก็บินแล้วจ้า พ้อกันในวันจันทร์ค่ะพี่น้อง